ไก่ย่างดีข้าวเด็ดที่เชสเตอร์กิลพีเจนผู้เชี่ยวชาญพัฒนาการเด็กและทารก
ผมเปลี่ยนใจได้ไหมครับพี่ป๋อคุณกบครับ
ค่ะ
มันเขินนะครับ
ถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะอยากฟังแล้วอยากฟังไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นก็โปรดฟังให้เพราะแล้วกันนะครับ
อยากจะฆ่าเขา เสียให้ตาย อยากจะทำลายให้รู้สึก เจ็บในครั้งนั้น มันจึงบาดลึก ฟ้ายังมีมนต์ ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำยังมีมนต์ รถยังมีวันลา แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจนลืมเธอไปไม่มีทาง นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน แต่เปลี่ยนยังไงทำไม รักยังอยู่เหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
นึกไม่ถึงนึกไม่ถึงไหนบอกว่าไม่ร้องไงวันนี้
เมื่อกี้ไม่เรียกว่าเป็นการร้องเพลงครับเมื่อกี้เขาเรียกว่าเป็นการ พ่นลมออกมาเท่านั้น
นี่คุณเป็นคนพ่นลมได้เพราะที่สุด
เพลงที่เพราะที่สุดก็คือ
เพราะนะคุณเป็นคนร้องเพลงดี
นี่แต่เขาซ้อมมาแต่ตรงนี้เขาซ้อมว่าต้องพูดว่าเพราะ
อ๋อเราไม่เราถามคนที่เล่นดนตรีด้วยดีกว่าเป็นไงคะวันนี้
โอ้โห มีพัฒนาขึ้นเยอะมากฮะ
ไม่
เราเคยซ้อมกันฮะเราเคยซ้อม
จากเดิมเป็นยังไงฮะจากเดิม
เป็นต้นไม้
จากเดิมก็ด้วยเนื้อเสียงดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าจังหวะแค่นั้นเองแต่ว่าวันนี้จังหวะเนียบมากครับ
อยากจะถามนะครับ แต่ละท่านนะครับในอนาคตเนี่ยแฟนๆอยากรู้มากเลยว่าเราจะได้เห็นงานอะไรใหม่ ๆ จาก แต่ละท่านบ้างครับอ่ะคุณวีก่อน
ก็เป็นละครทางช่อง7เหมือนเดิมนี่แหละครับ เพราะว่าผมเป็นนักแสดงสังกัดนี้ แต่ว่าเรื่องหน้าก็จะพยายามแบบหาแนวทางการเล่นของตัวเองใหม่ๆ เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมแบบเบื่อรู้สึกจำเจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ก็ช่อง7เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีสัญญากับดาราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็รอละครเรื่องต่อไปค่ะ
ค่ะก็เป็นละครทางช่อง7เหมือนกันค่ะ แล้วก็อาจจะมีเป็นภาพยนตร์นะคะ
เป็นภาพยนตร์จะได้เห็นคุณตาเล่นภาพยนตร์ด้วย เรื่องอะไรพอจะบอกได้ไหมคะ
ยัง ไม่บอกชื่อเรื่องดีกว่า ว่าอาจจะนะคะอาจจะ
เอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์ให้ได้ติดตามกันทางจอใหญ่บ้างนะคะ คุณพีทล่ะคะ
ของผมเป็นอัลบั้มครับอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตฮะแล้วก็ออกวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ครับ
ชื่ออัลบั้มอะไรครับชื่ออัลบั้มอะไรครับ
Broken Toy ครับ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าของเล่นที่พังแล้วครับ
โอ้โหความหมายกินใจเลย
สไตล์การร้องจะเป็นยังไง
สไตล์การร้องก็จะ
แซ่บๆโยโย่
ไม่ใช่
ครับ
ก็จะเป็นใช้เลนส์เสียงมากกว่าเดิมหน่อยนึงครับ
แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเศร้า
ความเศร้า
อยู่หรือเปล่าคะ
ไว้อยู่ครับ แล้วก็เป็นดนตรีป๊อปเหมือนเดิมครับ
โอเค เราคงจะได้อุดหนุนกันจากผลงานของทั้งสี่ท่านเลยนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับจันทร์พันดาวในค่ำคืนนี้นะครับคงต้องขอบคุณมากๆเลยทีเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับที่มามอบเรื่องราวดีๆ เรื่องราวอย่างมีสาระและสนุกสนานมากๆเลยทีเดียว ทีมนักแสดงนำจากละครเรื่องบุษบาเร่รักขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และวันนี้นะคะเรามีกระเช้าสก๊อตรังนกแท้มามอบให้ทุกท่านเอาไว้บำรุงสุขภาพให้ดูดี สดใสแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดิฉันมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ กับโครงการพสพอเพียงค่ะ ขอเชิญร่วมงานมหานครใจบุญระดมทุนหนุนพอเพียงนะคะ พบกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ เช่นการออกร้านดารานะคะ มีทอล์กโชว์ มีคอนเสิร์ตกับคุณปอณัฐวุฒิมีมินิคอนเสิร์ตของ Modern Dog นะคะ ศิลปิน AFC ละครเวทีวิกพอเพียง ภาพยนตร์สั้นเกิด 5 ธันวาคมค่ะ
และการแสดงวิจิตรนาฏกรรมเทิดพระเกียรติพระมหาชนกนะครับในวันที่ 14 ถึง 18 พฤศจิกายนนี้ครับคุณผู้ชมครับณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เริ่มตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มชมฟรีตลอดงานครับ
ค่ะ และช่วงต่อไปนะคะ เป็นช่วงกิจกรรมพิเศษของรายการเราค่ะ จะพิเศษแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงซูซูกิรวมใจไทย สร้างกังหันปันน้ำใส สนับสนุนโดยซูซูกิ Smart Level Ad
เราจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาเป็นผู้ให้ครับเพื่อตอบแทนสังคมและเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีครับ
ค่ะ รายการจันทร์พันดาวนะคะ ร่วมกับซูซูกิค่ะ จัดโครงการซูซูกิรวมใจไทยสร้างกังหันปันน้ำใสค่ะ
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมยังได้รับความบันเทิง โดยผ่านศิลปินนักแสดงอีกมากมายเลยทีเดียวครับ
นับจากนี้ไปนะคะ จะมีดารามากมายเลยค่ะ ผลัดกันมาเพื่อเป็นตัวแทนพูดคุยกับคุณผู้ชมค่ะ
โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ เราจัดขึ้นเพื่ออยากให้ทุกๆท่านเลยนะครับ มาเป็นผู้ให้ครับ ซึ่งเรื่องราวในกิจกรรมจะเป็นเรื่องราวของน้ำผ่านกังหันน้ำชัยพัฒนาครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดของโครงการจะเป็นอย่างไร เราจะให้ดารากลุ่มแรกที่เป็นส่วนหนึ่งของการโชว์ชุดพิเศษ เป็นผู้บอกเล่าดีกว่าค่ะ ถามคุณเชียร์ก่อนเลยดีกว่านะคะว่าวัตถุประสงค์ของโครงการนี้คืออะไรคะคุณเชียร์
ก็คือจริงๆ อย่างที่เราทุกคนได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าโลกของเราเนี่ยคือมีน้ำเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ แล้วก็คือเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญมากๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้คือรู้สึกว่าแหล่งน้ำเสียเยอะมากทั้งคลองทั้งอะไรคือจะเห็นว่าน้ำเสียทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางรายการจันทร์พันดาวนะคะ แล้วก็พวกเราเนี่ยก็มีแนวคิดแล้วก็จุดประกายนะคะในการรักน้ำ
รายการของเรานะคะจะเป็นศูนย์กลางในการรวมใจคนไทยทั้งประเทศ ให้เข้ามามีส่วนร่วมกันนะคะ เพื่อเป้าหมายในการจัดสร้างกังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ
เอาละครับสาวๆเตรียมอะไรมาโชว์กันบ้างครับ
ก็จะเป็นโชว์แนวร้องเล่นเต้นแบบอลังการแน่นอนค่ะ แต่ว่ารับรองว่าทุกๆ คนนะคะ จะไม่เคยเห็นพวกเราทั้ง 4 คนในแบบนี้มาก่อน
และนับจากวันนี้เป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่มีรถจักรยานยนต์ซูซูกินะคะ รุ่นใดก็ได้ค่ะคุณผู้ชมสามารถนำรถของท่านไปรับบริการตรวจซ่อมฟรีนะคะ ที่ศูนย์บริการซูซูกิค่ะ
ทางซูซูกิเนี่ยก็จะสมทบให้คันละ 80 บาทค่ะ
จันทร์พันดาวคืนนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ในคืนวันจันทร์หน้ามาติดตามกันดีกว่านะครับ ว่าทั้ง 4 สาวจะมาโชว์อะไรและซักซ้อมกันไปถึงไหนสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
ฟ้ามีมนต์ ฝนยังมีวันแล้ง สลากยังมีกินแบ่ง หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำยังมีวันหมด รถยังมีวันลา แต่หากจะให้ล้างใจ หมดลืมใจนี้ไม่มีทาง
เฮ้ยเรื่องดิ
ที่เหตุการณ์
ไม่ ร้องคนละอันกันนะ ร้องต่อไปเลยได้ไหม
ยังจะร้องต่ออีกเหรอ เอาใหม่ดีกว่า
โอเคครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
วันและคืน ที่เปลี่ยนหมุนผ่านชีวิต ที่ทนมานาน เหลือเกิน
เพลงนี้จะลอง
ฟ้ายังมีมนต์
พรุ่งนี้ค่อยมาร้องกัน
เอาเลยพี่พร้อมเอาอย่างนี้เลยนะ อยากจะฆ่าร้องเพลงละครก่อนแล้วตบท้ายก็
น่ารัก
ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก็หัวใจ